สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในภาพรวมนะประจำเดือนมิถุนายนนะคะ 2565 ของชาวราศีมังกร หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภานะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อน ช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรหลายๆท่านเนาะอาจจะอยู่ในช่วงที่ การงานการเงินมันอาจจะดูนิ่งๆทรงๆนะหรือว่ามีหลายๆอย่างไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในบางท่านอาจจะเพิ่งมีปัญหาสุขภาพ อย่างเช่นอาจจะเพิ่งผ่าตัดมาหรือว่า มีการล้มหมอนนอนเสื่อเจ็บป่วยอะไรมาบางอย่าง แล้วช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่พักฟื้น ฟื้นฟูร่างกาย พักผ่อนฟื้นตัวนะคะ แต่ก็คือมันผ่านไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาทั้งเรื่องการงานการเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ แต่มาในช่วงเดือนนี้ในช่วงต้นเดือนอาจจะยังมีอยู่บ้างนะสำหรับบางคนนะคะ แต่ว่าในช่วงกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนไปแล้วนะคะ สถานการณ์หลายๆอย่างจะดีขึ้นมากๆนะ อะไรที่มีปัญหาติดขัดมันจะคลี่คลายไปนะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องนะโปรเจกต์การงานอะไรที่มันคาราคาซังงานเก่าที่ต้องแก้ไขแก้ปัญหาอะไรเงี้ยเราจะแก้ปัญหาได้ คือมันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าจะราบรื่นไปซะทุกอย่างแต่ว่า มันจะอยู่ในระดับที่เราแก้ไขปัญหาได้นะคะ แล้วก็ในบางคนนะอาจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะ ซึ่งผู้ใหญ่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทำได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นได้ดีใครที่อยากมีรายได้เสริมหรืออาชีพเสริมหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ หรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้อยากจะหาลูกค้าใหม่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับราชการเอกสารต่างๆ อะไรที่มัน ต้องทำเกี่ยวข้องกับพวกระบบราชการอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ก็จะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะช่วงนี้ในภาพรวมก็คือสถานการณ์หลายๆอย่างมันจะดีขึ้นมาก ทั้งการงานแล้วก็การเงินนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการเงินให้ระวังนิดนึงในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนไปนะคะ คือมีเงินเข้ามาให้คุณจับจ่ายใช้สอย มีเงินเข้ามาให้คุณหมุนทัน แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบริวารครอบครัวหรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ วางแผนการเงินกันไว้ให้ดีๆนะแต่ในภาพรวมเนี่ยยังไงซะมันก็จะดีกว่าเดือนที่ผ่านมานะในทุกๆด้านเลยนะคะก็ภาพรวมจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อในส่วนของการงานการเงินแล้วก็ความรักแล้วก็สุขภาพนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเรื่องการงานนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้ก็อาจจะยังต้องเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วนะอย่างที่บอกว่าปัญหาหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะคลี่คลายไปได้ดีมากขึ้นนะคะรวมไปถึงอะไรที่มันคาราคาซังหรือโปรเจกต์อะไรที่คุณทำมามันใกล้ถึงจุดสิ้นสุดละมันใกล้จะจบมันใกล้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะก็อยากให้อดทนเพิ่มอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะอีกแป๊บเดียวนะคะคุณก็จะได้รับความสำเร็จแล้วแล้วก็ที่เด่นมากๆในเดือนนี้เลยนะคือคุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือ support คุณค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมมุติว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ถ้าคุณมีลูกน้องทีมงานที่ดื้อ ลูกค้าที่ไม่น่ารักวุ่นวายใจอะไรแบบนี้ในเดือนนี้นะคะเรียกว่าคุณเอาอยู่นะสถานการณ์มันจะคลี่คลายขึ้นแล้วก็คุณจะแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้าหรือลูกน้องที่ หัวหน้าหรือลูกค้านะที่เป็นผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ที่เด่นๆนะคะคนที่จะมีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะก็จะเป็นชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวราศีพฤษภนะคะรวมไปถึงชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเนาะ ก็น่าจะมีอิทธิพลในเรื่องของการผลักดันการช่วยเหลือการให้คำปรึกษากับคุณได้ดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในแง่ของการงานนะที่จะเด่นๆในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับลักษณะงานสอนงานให้ความรู้งานภาษางานที่ปรึกษา งานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร อาหารการกินนะคะแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับการวางแผนทำธุรกิจหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ดินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะพวกนี้ก็จะโดดเด่นหมดเลยในช่วงเวลานี้นะคะแล้วก็ หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้รับการ มอบหมายงานใหญ่งานสำคัญจากผู้ใหญ่เหมือนมีโอกาสให้คุณได้แสดงฝีมือ นะเป็นช่วงที่ผลงาน คุณจะเป็นที่จับตามองมีผู้ใหญ่ที่เขาคอยสังเกต รวบรวมข้อมูลหรือว่าจับตาดูพฤติกรรมคุณอยู่ซึ่งมันจะส่งผลดีในอนาคตนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือได้รับมอบหมายอะไรมาก็สู้นะคะทำเต็มที่นะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและมีคนเห็นคุณค่าในผลงานของคุณมากขึ้นนะคะความสามารถในการแก้ไขปัญหาต่างๆของคุณก็จะดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะในช่วงเดือนนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีคนช่วยเหลือคนให้การสนับสนุนใครมีปัญหาติดขัดอะไรลองเข้าหาผู้ใหญ่ดูนะคะคุณอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆนะในเรื่องของการงานแล้วก็ทำให้คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ก็เรียกได้ว่า พลังงานในเรื่องของการงานเดือนมิถุนายนของชาวมังกรคือดีขึ้นนะ ได้รับโอกาสดีๆ มีโอกาสที่จะก้าวหน้ามากขึ้น ที่เหลืออยู่ที่ตัวคุณเองแล้วนะคะ ว่าคุณจะสู้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ทีมงาน support หรือว่าผู้ใหญ่ที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นอยากให้สู้ให้เต็มที่นะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆเลย ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะ ต้องบอกว่าใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะ การเงินของคุณกำลังจะดีขึ้น ในช่วงแรกมันอาจจะโอเคติดขัดมีอุปสรรคนิดหน่อย แล้วตัวคุณเองก็ใจร้อนอะอยากได้เงินเร็วๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆอย่างมันต้องใช้เวลาหน่อยนะ แต่ว่าการเงินมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะหมุนเงินทัน มีเงินที่งอกเงยออกมาอาจจะเป็นผลจากการลงทุน เช่นดอกเบี้ย หรือว่าเงินที่มาจากสิ่งที่คุณเคยลงทุนไว้ก่อนหน้านี้อะไรก็แล้วแต่นะ มันจะเริ่มได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นแล้วนะคะ หรือว่าในบางคนนะอาจจะมีโชคลาภจาก partner หุ้นส่วนหรือว่าคนรักด้วยก็ได้นะคะ ในแง่ที่จะแนะนำหรือนำเงินนำโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินมาให้นะคะ แล้วก็บางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะซื้อของ ให้ตัวเองอะไรที่เป็นสิ่งที่เราอยากได้ที่เราอยากได้มานานแล้วเป็นอะไรที่เราหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นของสวยงามหรือเป็นอะไรที่คุณชอบก็ได้นะคะ ก็คือเรียกได้ว่ามีเงินหมุนแหละมันถึงได้มีกำลังในการที่จะซื้อนะเพียงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อยากให้ระวังให้ดีก็คือว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นเงินที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ เป็นเงินที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายเงินก้อนนี้แต่มันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นหรือมันอาจจะเกี่ยวข้องกับบริวารครอบครัวสุขภาพอะไรก็แล้วแต่หรือคนรักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคือในเดือนนี้มีเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่ไม่อยากให้ประมาทนะอยากให้วางแผนการใช้จ่ายเงินให้ดีและถ้าเป็นไปได้ก็เก็บเงินสำรองไว้นะคะในกรณีที่คุณอาจจะต้องควักเงินจ่ายฉุกเฉินเมื่อมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าในภาพรวมก็คือยังไงการเงินแก้ปัญหาได้ดีมากกว่าเดือนที่แล้วแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนคนโสดเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่า อาจจะยังไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องของความรักมากเท่าไหร่ในเดือนนี้นะดูแล้วคุณมีเรื่องยุ่งๆมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวคุณเองต้องทำต้องจัดการนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานการเงินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังคือถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามานะคุณอาจจะรู้สึกลังเลหรือคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าคนนี้มันมีอะไรแปลกๆให้เรารู้สึกเอ๊ะนะให้ระวังนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในลักษณะที่ เขาอาจจะมีคู่มีเจ้าของอะไรอยู่แล้วแต่ก็ยังเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังเอาไว้ให้ดีเนาะคนโสดนะคะยังไงก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไปโฟกัสการงานการเงินเนี่ยแหละเป็นช่วงเวลากอบโกยของเรานะคะทีนี้ในส่วนของคนที่มีคนคุย ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กัน มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างคืบหน้ามากขึ้นนะคะ อาจจะได้เดินทางมาเจอกันหรือว่าได้ใช้เวลาด้วยกันหรือไปท่องเที่ยวด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็หลายๆคนน่ะอาจจะมีตัวเลือกเยอะด้วยซ้ำนะคนคุยของคุณอาจจะไม่ได้มีคนเดียว หรือสถานการณ์มันอาจจะกลับกันนะถ้าไม่คุณก็เป็นตัวของคู่กรณีของคุณก็ได้ที่อาจจะมีคนแทรกเพิ่มเข้ามาให้เขาคุยหลายๆคนนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูให้ดีนะใช้สติในเรื่องของการเลือกคบคนด้วยนะคะแต่ว่าเท่าที่ดูหน้าไพ่ค่อนข้างจะมีความสนิทชิดเชื้อแน่นแฟ้นมีเวลาด้วยกันมากขึ้นสำหรับคนที่มีคนคุยนะแต่สถานะจะชัดเจนหรือไม่นั้นก็ อาจจะยังไม่เห็นความชัดเจนนะแต่ว่ามันมีการพัฒนาความสัมพันธ์แบบคืบหน้าไปมากขึ้นเอาอย่างนี้ละกันเนาะ ทีนี้ในส่วนของคนมีคู่นะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างดีนะคุณค่อนข้างจะเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ช่วยเหลือทำงานด้วยกันหรือว่าอาจจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้ค่อนข้างมีการใช้เวลาด้วยกันอยู่เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คืออาจจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าคู่ของคุณก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมหน่อยมันเหมือนกับว่าอาจจะมีคนอื่นพยายามแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เราระวังในเรื่องของการวางตัวเองให้ดีรวมไปถึงการดูแลถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสที่มีคนแทรกเข้ามาในฝั่งที่เป็นคู่ของเรานะให้ระวังในเรื่องของการพูดจาสื่อสารอย่าไปจับผิดนะคะทำตัวให้น่ารักนะพูดคุยกันดีๆนะคะระวังในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ด้วยแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะไม่มีปัญหาอะไรพยายามใช้เวลาด้วยกันเข้าอกเข้าใจกันเติมความหวานให้กันนะคะมันก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้คนอื่นแทรกเข้ามาได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในภาพรวมความรักของชาวราศีมังกรนะค่อนข้างดีนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของการพักผ่อน หย่อนใจเดินทาง เพื่อที่จะให้ balance จิตใจนะทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะคือทำงานแล้วก็ต้องมีการพักผ่อนด้วยนะพยายาม balance ทั้งสองด้านให้มันสมดุลกันนะคะอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองให้ระวังในเรื่องของกระดูกนะเข่าขาอะไรต่างๆออฟฟิศซินโดรมพวกนี้นะคะนั่งนานๆยืนนานๆพวกนี้ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็สุดท้ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงสาวๆนะอยากให้ระวังในเรื่องของก้อนเนื้อ ซีสอะไรต่างๆพวกนี้นะคะยังไงก็ถ้ารู้สึกผิดปกติก็รีบไปพบแพทย์นะแต่ว่าในภาพรวมไม่ได้มีอะไรหนักหนานะคะก็ดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอเท่านั้นเองนะสุดท้ายนะคะสำหรับคำแนะนำจากไพ่ Oracle นางฟ้าแล้วก็เหล่าเทวีของเรานะคะ อย่างแรกเลยนะที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับคุณนะในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพื่อให้เกิดพลังงานดีๆขึ้นรอบๆตัวคุณนะคะอะไรที่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามันไม่ work ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะอะไรที่มันทำให้เราติดขัดเนี่ยประสบการณ์ตรงนั้นน่ะที่มันสอนเราแล้วอะปล่อยผ่านมันไปซะนะคะเรียนรู้แล้วก็ปล่อยผ่านมันไปอย่าไปยึดติดนะคะไม่ต้องไปเสียดายนะให้เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วก็ให้มั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างหนึ่งที่นางฟ้าเขาบอกนะก็คือว่าตัวคุณเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าเข้มแข็งมากกว่าที่ตัวคุณคิดมากกว่าที่คุณรู้ตัวด้วยซ้ำในจิตใจของคุณนะจริงๆคุณมีศักยภาพในการที่จะทำอะไรต่างๆได้มากมายเลยเพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะทำอะไรอาจจะไม่ต้องไปหวังพึ่งคนอื่นเยอะนะเพราะว่าคุณมีศักยภาพมากพอในการที่จะเผชิญปัญหาในการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าปรับจูนจังหวะชีวิตของคุณให้มันเข้าที่เข้าทางได้ด้วยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจในเรื่องของการตัดสินใจในการกระทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่ถ้าคุณวางแผนดีแล้วคิดดีแล้วรอบคอบแล้วนะคะก็ลงมือทำได้เลยใครที่อยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆช่วงนี้ก็ทำได้นะคะเป็นจังหวะที่ดีก็เหล่านางฟ้าก็เป็นกำลังใจให้นะอยากให้คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็มีแต่ความสุขความเจริญนะคะอะไรที่คุณคิดไว้ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการเลยนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะท้ายที่สุดนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ